ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้พบกับผมช่างทันอีกแล้วนะครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่บนหลังเขานะครับ อยู่สันเขาเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศ เมื่อคืน ฝนเหมือนจะตกแต่ตกไม่แรงนะครับ ตกพอพรำๆพอตื่นเช้ามา ก็มีแดดก็เลย พาทุกคนขึ้นเขากัน วันนี้จะพาทุกคนมา สำรวจป่าที่เราไม่เคยไปนะครับป่านี้ก็ไกลไปนิดนึง ก็จะอยู่บนเขานะครับ ปกติผมจะอยู่ จะไม่ขึ้น คลิปก่อนผมก็ไปตาม ตีนเขาแล้วก็ลงห้วยนะครับ แต่วันนี้ จะพาขึ้นเขานะครับ พาขึ้นเขาเข้าป่าใหญ่นะครับ ป่าใหญ่หลังเขานะครับ ก็ข้างล่างก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่า จะบูบนเขาจะมีอะไรน่าดูกว่าข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างบน อากาศมันจะ พิเศษกว่านะครับ วันนี้ก็ จะพา เลาะทั้งวันนะครับ ใครกดใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดติดตามช่องผมไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตาม ผมมาตลอด สำหรับ คลิปนี้ ก็จะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่พิเศษนะครับ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ ก็จะมา พาทุกคน มาเที่ยวป่ากัน ว่าป่านี้มันจะมีอะไรดี หรืออย่างไรนะครับ วันนี้จะพาทุกคนตามหาว่านสาวหลงนะครับ เพราะว่าข้างล่างไม่มีนะครับ ผมไปข้างล่างไม่มี มีแต่พวก เครือเขาหลงที่เป็นเส้นเหมือน พวกเส้นผม นางไม้นะครับก็อาจจะมีข้างล่างนะครับ แต่ครับ แต่ว่านสาวหลงไม่มีครับ หาหลายวันแล้วไม่เจอ เลยมา ขึ้นเขาดู ว่าหลังเขามันจะมีไหมนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ ก็จะพาทุกคนดูบรรยากาศ บนสันเขานะครับ นี่ครับ ของขวาก็ มีแต่ภูเขานะครับ ซ้ายขวาก็ภูเขาหนึ่งภูเขาภูเขานะครับ แต่มันมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าไม้มันเยอะนะครับ ป่านี้ไม้จะใหญ่นะครับจะสูงนะครับ นี่ นี่เป็นผลไม้ป่า นี่ ทุกคนว่า ไม้อะไรครับชื่อว่าอย่างไร ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยใครเคยเห็นนะครับ แต่แถวนี้มีเยอะนะครับนี่นี่ ต้นมันจะสูงนะครับนี่แต่เราอยู่บน สันเขา มันก็จะจับได้เราจะดูข้างล่างนะครับ จะดูข้างล่างว่าต้นมันสูงขนาดไหน โอ้โหมองเทพไม่เห็นเลยข้างล่างไม่เห็นดินเลย เสียววะไปใกล้ไม่ได้นะครับ ก็ไปต่อนะครับ จุดนี้ เป็นเขาที่สูงอีกเขาหนึ่งนะครับก็จะเชื่อมต่อกับเขา ที่เป็นลูกใหญ่โน่น เราจะเดินบนสันเขานี่ก็จะเชื่อมต่อเขาลูกใหญ่นะครับ นี่คือเส้นทาง สู่หลังเขาที่ อุดมสมบูรณ์นะครับ หน้าแล้งก็ จะเขียวอยู่อย่างนี้นะครับ ดูต้นไม้ใหญ่ๆ นี่ครับ ก็ไปกันเลยนะครับ นี่ครับมาถึงจุดนี้แล้วก็มาเจอนี่ครับ ดอกดินนะครับ สวยๆเลยดอกดิน กำลัง ผุดขึ้นจากดินนะครับนี่ดอกดิน สวยเลยนะครับนี่ นี่ครับ เพราะว่า มันอยู่บนเขามันจะเย็นอากาศจะเย็นนะครับ พวกว่านอะไรแล้วแต่นะครับว่านเยอะแยะนี่นี่คือดอกดินนะครับ ดอกดินนี่สวยนะครับแต่ว่าเรานำไปปลูกไม่ได้นะครับ มันเป็นธรรมชาติของ บนเขานะครับดอกดินเราจะไปปลูกไม่ได้นะครับ แถวนี้ก็มีเยอะนะครับแถวนี้ เดี๋ยวจะพาดูครับโอ้อยู่นี่ยิ่งเยอะเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ว้าว โอ้โหเต็มไปหมดเลย นี่ดอกดินล้วนๆเลยนี่ ว้าว นี่คือดอกดินนะครับนี่ กำลังบาน กำลังจะบานนะครับนี่ โอ้โหสวยเลยนี่ โอ้แถวนี้เต็มหมดเลยนี่มีแต่ดอกดินนะครับ เพราะว่า อยู่ข้างบนนี้อากาศมันเย็นนะครับอากาศมันสดชื่น โอ้โหสวยเลย ก็ ไปต่อนะครับ เพราะว่าเราอยู่บน สันเขา ดู นี่ดอกไม้เยอะแยะ โอ้ โหโน่น เราดันขึ้นมา ก็ถึงจุดนี้ ก็ยัง อีกประมาณ เกือบหนึ่งกิโลนะครับ กว่าจะถึงจุดที่ จะเป็นป่าใหญ่ จุดนี้ก็คือ ทางเข้านะครับ อาจจะเป็นประตูเข้าก็ได้ นี่ครับ จุดนี้จะเป็นทางเข้า โอ้โหนก นกบินผ่านเลย ป่านี้ สัตว์ป่าก็ยังเหลือเยอะนะครับ นี่คือเส้นทาง ที่ชาวบ้าน เขา ขึ้นมา หาเก็บของป่า เก็บสมุนไพรนะครับป่านี้สมุนไพรก็จะเยอะ เหนื่อยนะครับ นี่ครับ ป่าแห่งนี้ พอย่างก้าวเข้า อากาศก็จะเย็นนะครับ อากาศก็จะเย็นเลย โอ้ ก็ จะมีพวก เถาวัลย์ น้อยใหญ่เยอะแยะนะครับ ขนาดยัง ไม่ถึง นี่ครับเถาวัลย์ สวยมากนี่ ข้างบนโน่น โอ้โหนู่น สวยจริงๆนะครับ ป่านี้ ก็จะ ไม้ก็ อาจจะสูงนะครับ เพราะว่าเป็นป่าที่ อุดมสมบูรณ์ ป่านี้เป็นป่าใหญ่ เป็น เขาลูกที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้นะครับ เขาที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ ก็คือ เขาลูกนี้นะครับ นี่ มีเถาวัลย์น้อยใหญ่ เยอะแยะมากมาย ก็ จะถ่ายให้ดูบางช่วงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ นี่ก็จะเป็น ชั้นสุดท้ายนะครับ เราจะปีนขึ้นนี่แหละ ว้าว นี่ครับ ข้างๆก้อนหินใหญ่ๆ เราก็จะปีนขึ้นข้างบน เดินขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอปิดกล้องก่อน พบกันที่หลังเขานะครับ ตอนนี้ เราก็ มาถึงหลังเขาเรียบร้อย นะครับ ดูบรรยากาศหลังเขา โอ้โห ต้นไม้ มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่ครับ บรรยากาศหลังเขา นี่คือ ว่าน หมากแนงนะครับ นี่คือหมากแนง ที่เขาเอาไป ที่เอาผลไปทำ พวก น้ำมันระเหย ที่ ก็จะเป็นยานะครับเป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับพวกนี้หมากแนง ก็มีราคานะ เขาเอาเมล็ด หรือเอาผลเดี๋ยวเราจะไปดูผลมันก่อน ดูหมากแนงนะครับ เป็นยังไง มาดูก่อน จะบอกให้รู้ว่าสรรพคุณของมัน นี่ครับ เขาจะเอาตัวนี้นี่หมากแนงนะครับ กลิ่นมันจะหอมนะครับ กลิ่นก็จะหอมนะครับหมากแนง นี่ครับ อืม รสชาติดีนะครับ หมากแนงกินได้เป็นยานะครับ ที่อื่นเขาจะ เอา ไปทำพวกยาแก้ท้องผูกอะไร นี่มีเยอะนะครับนี่ เขาจะเอาตัวนี้แหละไปขาย นี่ เขาจะเอาตัวนี้แหละไปขายนะครับหมากแนง นี่ นี่ นี่ครับเขาตัวนี้ไปขายนะครับ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ หอมนะครับ ไปต่อนะครับ ไปต่อไปต่อ จุดนี้ก็เยอะนะครับนี่นี่ ใส่หมดนะครับแถวนี้ ก็จะมี พวก ลูกมันจะมีนะครับ มีทุกต้น หอมหอม ไปต่อนะครับ หมากแนงก็จะเยอะนู่นเต็มหมดเลย ไปต่อดูต้นไม้ครับ ต้นไม้สูงๆใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาดู นี่ดอกไม้เลยครับทุกคน สวยมากเลยครับ นี่ จะมีเถาวัลย์เล็กๆออกมานี่ไม่ใช่ต้นนี้นะเป็นเถาวัลย์ นี่เป็นเถาวัลย์เล็กๆสวยมากเลย อยู่ในป่ามีอะไรแปลกๆให้ดูเยอะแยะเลย เอาไปต่อ นี่ครับต้นไม้ สูงๆใหญ่ๆทั้งนั้นนู่น จะเข้าไปเรื่อยๆ นี่ครับทุกคน เรามาเจออะไรแล้วนี่ นี่ครับ นี่คือว่านสาวหลงนะครับ จะไม่เหมือนกันกับหมากแนง อันนี้หมากแนงนะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้หมากแนง อันนี้ว่านสาวหลงนะครับ จะหอม นี่ จะหอมเลย นี่นะครับ แถวนี้อาจจะเป็นก้านแดงนะครับ ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้ แต่เป็นก้านแดง เราจะดูลายมัน นี่คือดงหวานสาวหลงนะครับนี่ มันเป็นลายนี่ หอมนะครับ หอมสุดยอดเลย หอมเลยนะครับ นี่เราอยู่ข้ามกลางว่านสาวหลงนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงว่านสาวหลงนะครับ นี่คือดงว่านสาวหลงนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงดงว่านสาวหลง แถวนี้ ในระยะ ประมาณ สามสี่ ไร่ว่านสาวหลงล้วนๆนะครับ แถวนี้นี่ ใส่หมดเลยนะครับ นี่ลายจะยาว นี่คือว่านสาวหลงนะครับ แถวนี้มี ก้านแดงล้วนๆนะแถวนี้ ก็ ในที่สุดเราก็หาเจอนะครับ นี่นะครับ ว่านสาวหลงล้วนๆเต็มหมดเลยนะครับ ในระยะ สี่ห้า ไร่นี่จะเป็นหมดเลย แถวนี้นะครับ นี่ ก็จะพาทุกคน สำรวจดูก่อนว่า มันจะเยอะแค่ไหนนะครับ แถวนี้ ใช่หมดเลยแถวนี้นะ นี่ครับ นี่นะครับ แต่อันใหญ่ๆนี้ไม่ใช่นะครับ อันใหญ่นี่จะเป็นมังแนงนะครับ แต่พวกนี้นะใช่ นี่พวกนี้ใช่เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเลาะดูก่อน ว่าป่านี้มันจะเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ ใช่หมดเลยนะนี่ นี่คือว่านสาวหลงนะครับ แถวนี้จะเยอะนะครับ โอ้โห มีทวันมีอะไรเยอะนี่คือป่าดิบนะครับ นี่คือป่าดิบชื้น นี่พวกนี้ใช่หมดเลยนะครับ ก็ระยะ สี่ห้าไร่หรืออาจจะกว่านั้นนะครับในป่านี้ นี่นะครับ ป่าแถบนี้ก็จะใช่หมดเลยนะครับ นี่นะครับใช่หมดเลย นี่ก็คือว่านสาวหลง จะพาทุกคนเดินดูก่อนว่ามันจะกว้างแค่ไหนนะครับรัศมีของมัน ดูรัศมีมันจะกว้างแค่ไหน นี่ครับ เครือเขาหลงใหญ่ มาดูกันนะครับ นู่น นู่น พันขึ้นข้างบนนู่น สวยมากนะครับ จะเข้าไปดู ว่ามันจะเป็นเหลี่ยมแบบไหน ว้าว นี่ครับสวย นี่ นู่น จะพันขึ้นข้างบนนู่น ว้าว ป่าแถวนี้จะสวยนะครับโอ้โห นี่ ซับซ้อนมากเลย พันได้ไง โอ้ พันได้สวยมาก อืม พันแบบถักกันเลย โอ้ แปลกมากนะครับ นี่คือพันแบบแปลกมาก นี่ โอ้ ไปต่อนะครับ ก็ มาถึงจุดนี้นะครับดูสิ ดูต้นไม้นะครับ ใหญ่มากเลย ก็ซูมให้ดูนู่น โอ้โห นู่นต้นไม้ โอ้โหใหญ่มากเลย นี่ นี่คือป่าดงดิบนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆแต่สมุนไพรก็เยอะนี่เจออีกแล้วครับ นี่สมุนไพรที่ ราชาแห่งสมุนไพรแถวนี้เยอะนะครับ ปลาไหลเผือก เยอะแยะเลยนะครับ นี่ นี่คือต้นปลาไหลเผือกนะครับ แถวนี้มีเยอะนะครับหนึ่งใช่หมดเลย ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไม้แถวนี้ก็จะใหญ่นะครับเพราะว่าเราเข้าไปลึก เข้าในป่าลึกแล้ว ดูผลไม้ป่านะครับ เกลื่อนเลย สัตว์ก็จะกินนะครับนี่ สมุนไพรนะครับจะให้ดูแต่สมุนไพร นี่นะครับ ผลไม้ป่าเกลื่อนเลย ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะเจออะไรมั่ง ในป่านี้ว่าจะมีอะไรให้เราดูบ้าง แต่ต้นไม้ใหญ่มากนะครับ ส่วนมาก จะเป็นพวกต้น ที่มี ลูกนะครับเพราะว่า พวกสัตว์จะได้กินนะครับแถวนี้ ก็ไปต่อนะครับ